สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องและอาจารย์ทุกท่านครับผม พบกับผมอีกแล้วครับผมกับช่องเลาะป่าเลาะทุ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องออกมาต่อนกเช่นเคยครับผม นี่ครับสองต่อครับผมคนละต่อกับเซียนแปมครับเซียนแปมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อ วันนี้เรามาตรงไหนนี่
อันนี้ก็ หลังตลาดนะครับผม
ไม่เคยมาเนาะไม้นี้
ริมสระนะครับผม อันนี้เปิดไม้ใหม่ครับผม
ขี่เลาะมาเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ครับนี่
บรรยากาศครับผม
โอ้สระใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ นี่นกป่าขัน สองสามตัวครับผม อ่ะ วันนี้ผมก็ เอานกต่อเก่าครับผมมาไล่เรือสักหน่อยครับ นี่ครับ ห่างต่อเป็นปีครับผมตัวนี้ครับ ไม่เคยได้ต่อเลยครับผม เอามาจากบ้านนอกครับผมตัวนี้ครับ ชื่อว่าเจ้าชายน้อยครับผมตัวนี้ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวขออนุญาตแซมพเนียดก่อนครับผม เราจะขึ้นใส่บริเวณนี้แหละครับนี่ ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมอ่ะโอเคครับผมพาเพนียดก่อนครับนกเข้าของเซียนแปมแล้วครับผม เข้าอย่างไวครับผมตัวนี้ครับ นี่นกเซียนแปมอยู่ นี่ครับต้นนี้ครับ ผมว่าเหยียบแล้วนะครับผมเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าหลุดหรือพลาดยังไงไม่รู้ครับผมไม่แน่ใจครับผม เดี๋ยวเซียนแปมจะส่องดูครับผมนี่อุปกรณ์ครบชุดครับวันนี้ครับ โอ้โหสุดยอดเลยเซียนเรา นี่ของผมก็อยู่ตรงนี้ครับ เรียกอยู่ครับผม เสียงใหญ่ครับผมเขาของเซียนแปมครับ เจ้าชายน้อยน่าจะเห็นนกแล้วครับผม นกหางโตครับผมตัวนี้ครับเป็นปีแล้วครับผม ไม่เคยได้เข้าพเนียดเลยครับ มาไล่ดูครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับ นะมาอีกตัวแล้วครับผมนี่ นี่ครับ อู้ไปนู่น อ่ะเดี๋ยวเราติดตามชมครับผม นี่กำลังติดตั้งอุปกรณ์ครับผม นะโอเคครับผม หลังจากคันโยนหาสักพักครับผมมีนกป่าเข้ามาแล้วครับ นกป่าเข้ารวมต้นแล้วครับผมตอนนี้ นกป่าเสียงเล็กครับ ตัวนี้ครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับผมย้อนแสงครับผม นี่ครับ ตรงนี้ครับ ของเซียนแปมก็ยังไม่เหยียบครับผม ยังอยู่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นติดตามชมครับผม ว่าจะเหยียบไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เจ้าชายน้อยจัดแล้วครับผม เออใช้เวลาไม่นานครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ครับ ตรงนี้เลยครับผม โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับผม เจ้าชายน้อยครับ โอ้นนมีอีกตัวครับผมนุ่น มันเข้ามาสองตัวครับ แต่ตัวนี้มันไม่ขันครับ น่าจะเป็นลูกนกครับผมนุ่นไปแล้วครับ นั่นครับ โอ้เรียบร้อยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมเอามาลงมาให้ดูครับ นี่ครับผมเฉลยครับ นี่ครับ เฉลยเสียงเล็กครับผมตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่ากี่กุกครับ บินมาจากฝั่งนู้นครับผมนู่น นี่ครับ เจ้าชายน้อยจัดแล้วครับผม นกห่างต่อเป็นปีครับผมตัวนี้ครับลองมาไล่เรือดูครับผม จัดแล้วครับเต็มแรกครับผม ฮะ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูนะครับผม นี่ครับ ลายก็ใช้ได้ครับผม สลับปีกใช้ได้ครับ กี่กุกก็ไม่แน่ใจครับผม มีหนุนด้วยนะครับผมตัวนี้คารมพอมีครับ มีหนุนครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ แข้งขาก็ นี่ครับ อ่ะ แต้มแรกมาแล้วครับผม เจ้าชายน้อยจัดแล้วครับผม เก็บครับ ถามเซียนใหญ่เราเป็นอะไรเมื่อกี้ เป็นไร
เรียนไม่ลั่นครับผม
เป็นไม่ลั่น
เรียนไม่ลั่น
เป็นไรมันแข็งหรือว่ายังไง
ใส่เกิน <laughs> ลึกเกิน
โอ้
เสียดายเดี๋ยวเอาใหม่มันลงอยู่ตรงนั้นเลย
นกมันเหยียบแล้วนะครับผมเมื่อกี้ครับแต่พเนียดไม่ลั่นครับไป นะผมก็ ขึ้นไว้ต้นเดิมครับผม
หมานหมานหมานอีกแล้วครับผมไปช้างไง
รอดูอีก หน่อยหน่อยครับว่าจะมีตัวอื่นมาเปล่าโอ้แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นเยอะมากครับผม นกครับ อ่ะเดี๋ยวเราติดตามลุ้นกันครับ เสียนใหญ่เราจัดแล้วครับผม
นี่ครับผม
หลังจากที่ตบพลาดครับผม เลยไปย้ายต้นครับยังดุอีกครับผมตัวนี้ครับโอ้มาแล้วผมเสียงไหนเสียน
น่าจะเสียงใหญ่ครับผม
ตัวที่เข้าตอนแรกเนาะ
ใช่ครับผม
อ่ะ
ตัวที่เข้าตอนแรกครับผม
มันมัน มันมันหน่อย
สุดยอดครับผม
โอเคครับผมสวัสดีอ่ะเดี๋ยวจะได้ย้ายไหมต่อไปครับผม
ครับ
เจอกันครับ
นี่ครับผม
สุดยอดเลยครับเซียนแปมครับผมมาเจอกันไม้ที่สองครับ นี่ครับไม้ อ่ะเดี๋ยวจะลองขึ้นดูบริเวณนี้แหละครับผม ไม่มีนกขันเลยครับเงียบครับ อ่ะลองดูนะเซียน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวยังไงก็มารอลุ้นกันครับผม
จัดไป
มีนกป่ามาเข้าร่วมแล้วครับผมตอนนี้ครับ เออ เป็นลูกนกครับผม มีเสียงใหญ่คันอยู่ฝั่งนู้นครับ เสียงใหญ่คันอยู่ฝั่งนู้นมันตีตะไลกันแล้วผมเมื่อกี้ ตัวที่เข้าเป็นลูกครับผม นี่ครับ เสาไฟข้างหน้าครับผม ลุ้นกันไว้ครับผม เสียงใหญ่บินเข้ามาแล้วครับผมตอนนี้ครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผม โดดไหมเอ้าเรียบร้อยครับผมสวยงามมากครับ โอเคครับผม มาแล้วครับผมเต็มสองมาแล้วชายน้อยจัดอีกแล้วครับผม นี่ครับ เสียงใหญ่ครับผมตัวนี้นี่ ลูกนกครับที่เข้ามาตอนแรกครับ เสียงใหญ่อยู่ฝั่งนู้นตีตะไลเข้ามาเข้า เรียบร้อยเลยครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวเอามาให้ชมครับ สองครับผม เดี๋ยวมาชมกันครับ เอา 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 <laughs> อ่ะ นี่ครับผม เป็นนกเสียงใหญ่ครับ หนึ่งกุกครับผมตัวนี้ ตัวเล็กครับตัวนี้ครับดูครับ เล็กมากครับ <laughs> โอ้ผอมครับ ทำไมนกมันผอมเท <laughs> อ่ะ โอเคครับผม เต็มที่สองของเจ้าชายน้อยครับผมมาแล้วครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวไปลุ้นไม้ต่อไปกันครับ ครับผม มาถึงอีกไม้ครับผมนี่ครับ กับทุ่งนา โอ้สวยงามมากครับผมบรรยากาศทุ่งนาครับ นี่ครับ เสียนแปมเดินไปแล้วครับผมนี่ ทุ่งนา โอ้กว้างใหญ่มากครับผมโอเคครับผม เราจะมาหาขึ้นแถวนี้ดูครับ จะเป็นอย่างไรจะมีนกหรือเปล่า ขึ้นนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนู้นครับ นกป่าคันอยู่ตรงนี้ครับผม นกป่าหนึ่งกุกครับ เส้นแปมของเราก็ อยู่ฝั่งนู้นครับ มีนกป่ามาคันอยู่บนหัวเลยครับผม เนี่ย อยู่ใกล้นกต่อเลยครับตรงนี้ครับ เราจะเข้าร่วมหรือเปล่าครับผม หนึ่งกุ๊กครับ บินออกไปหานกต่อแล้วครับผมตอนนี้ อยู่ต้นใกล้ๆครับผม เราดูว่าจะเข้าร่วมต้นหรือเปล่าครับ เอาพี่น้องครับผม แต้มสามน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ บินเข้าก็ไม่มีปากมีเสียงครับผม ไม่รู้ว่าลูกนกหรืออะไรหรือเปล่าครับ เข้าอยู่ตั้งนานครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเป็นอย่างไรครับผมเฉลยตัวนี้ครับ แต้มที่สาม ของเจ้าชายน้อยมาแล้วครับผม โอ้นู่น นู่นครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว เอามาให้ดูกันผม อ่านี่ครับผม เฉลยแต้มที่สามครับ โอ้ นี่ครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียครับผมตัวนี้ เข้ามาก็เงียบ อ่ะเดี๋ยวแกะมาดูครับผม ครับ เฉลย แต้มที่สามของเจ้าชายน้อยครับผม ไม่รู้เสียงไม่รู้อะไรครับผมตัวนี้ ตะเกียบหางมาครับ น่าจะตัวเมียครับผมดูหน้าตาท่าทางแล้ว <laughs> ดูลักษณะแล้วครับผมน่าจะตัวเมียครับ นี่ครับ อ่ะ แข้งฝั่งนี้แตกหมดเลยครับผมหนึ่งข้างครับนี่ครับ ฝั่งนี้ไม่มีแตกครับ แตกข้างเดียวครับนี่ครับ อ่ะเต็มที่สามครับผมมันๆครับผมเจ้าชายน้อยครับ <laughs> โอ้ มันมันแล้วเอา เอา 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 อ่ะโอเคครับผม พี่น้องครับลองขึ้นดู อีกไม้ครับผมไม้สุดท้ายครับผม นี่ครับตรงนี้ครับ เห็นนกป่า มันชอบมาขันอยู่แต่ในนี้ครับผมมันไม่ยอมไปไหนครับผม เลยเมื่อกี้ก็ หลังจากได้เฉลยตรงนั้นเนาะมันก็เลย ลองขึ้นตรงนี้ดูอีกไม้ครับผม ว่าจะมันจะเข้าเปล่าครับนั่นมันขันอยู่ตรงนู้นเองครับใกล้ๆเลยครับ กุกเสียงกลางครับผม เดี๋ยวจะเข้า เราดูว่าจะเข้าหานกต่อหรือเปล่าครับ เอานกลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากขึ้นไม้ที่สี่เมื่อกี้ครับ นี่ครับไม่ยอมเข้าร่วมเลยครับ ใกล้ๆแค่นี้เองครับ ระยะระยะสิบเมตรครับ โอ้ อะไรพรุงพรังมาแทนอนี่ <laughs> โอ้เป็นยังไงบ้าง
เข้าแล้วไม่เหยียบครับอยู่หน้าชานเลยครับผม
เนี่ย
มองหน้ากันแบบ เป็นเพื่อนกันเลยครับผม
โอ้มันไหมวันนี้ โอ้ดูครับ
นี่ครับ
กี่แต้ม
ทั้งหมดก็สี่แต้มนะครับผม ผมแต้มหนึ่ง
โอ้สี่แต้มครับผม
อาจารย์ใหญ่ก็สามแต้มนะครับผม
โอ้หมานหมานครับวันนี้
อันนี้ก็อาจารย์ใหญ่ก็ได้เสียงใหญ่ตัวหนึ่งเสียงเล็กแล้วก็ตัวเมียนะครับผม
อ่า
ผมก็ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม
อ่า ครับผม
ถือว่าสุดยอดครับ
นี่ครับ วันนี้ก็เอาเจ้าชายน้อยมาไล่เรือสักหน่อยครับผมนกห่างต่อ เป็นปีครับผม ก็ถือว่า ยังมีความหมานให้ชมครับ ก็ไม่ค่อยขันเท่าไหร่แล้วครับผมบรรยากาศก็ ลมแรงครับผมวันนี้ นี่ครับแต้มวันนี้ก็ แต้มรวมก็ สี่แต้มครับผมเซียนแปม หนึ่งแต้มครับ ส่วนผมก็สามแต้มครับวันนี้ อ่ะก็ ว่าจะพากันกลับแล้วครับผมบรรยากาศก็ลมแรงมาก ตอนนี้ก็เวลาก็เที่ยงแล้วครับผม หิวข้าวแล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ผมกับเซียนแปมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม